สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดัมมิ่งเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ หลังจากที่ห่างหายไปเป็นเดือนนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะวันนี้ก็ได้มาอัดคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ความคืบหน้าของต้นโชคเก้าชั้นที่ผสมเมล็ดนะครับ ที่ผสมเกสรไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมได้ย้อนดูคลิปนะครับที่ผมผสมเกสรแนะนำพี่ๆไปนะครับ ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีเขาก็เริ่มสุกนะครับ หลังจากที่ผสมไปนะครับ ก็ทยอยสุกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ อันนี้ผมเก็บไปส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บอีกนะครับวันนี้ ก็เป็นผักแรกๆนะครับ อาจจะติดน้อยนะครับ นี่เป็นดำด่างนะครับ ดำด่างแบบนี้ ออกโทนชมพูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็รอเวลาต่อไปนะครับ รอเขาสุกแล้วก็มีดอกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ที่ให้ผสมมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีโชคเก้าชั้นดำด่างนะครับ แล้วก็ด่างขาวโมจิโต้ตัวนี้ แล้วก็เป็นด่างฉลับสามสีตัวนู้นนะครับ ที่ใกล้จะพร้อมให้เก็บผลแล้วนะครับ ก็มีเก็บตัวดำแล้วก็ตัวเขียวด่างขาวโมจิโต้ตัวนี้นะครับ เขาก็อายุหนึ่งปีนะครับ ก็เริ่มทยอยสุกกันนะครับ นี่ อันนี้ครับอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เก็บนะครับ ฝักนี้ก็น่าจะอยู่สักห้าร้อยเมล็ดน่าจะถึงนะครับ หนึ่ง หนึ่ง อ่า ผลนะครับ อาจจะมีสองเมล็ดนะครับ หนึ่งถึงสองเมล็ดนะครับ แต่เป็นตัวเขียวธรรมดานะครับ ผมได้หนึ่งผลก็ได้สองเมล็ดเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเขียว ตัวเขียวก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมตัดไปแล้ว นี่ ผมตัดไปแล้วนะครับ ที่เก็บไปแล้วนะครับ ก็มีตัวนี้ แล้วก็ตัวด่างขาวตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวด่างดำ ดำด่างอันนั้นเป็นด่างฉลับนะครับ ใกล้สุกแล้วเหมือนกัน อาทิตย์หน้าน่าจะได้เก็บนะครับ ด่างฉลับแบบนี้นะครับ ออกโทนม่วงๆนะครับ แบบนี้ อ่า อันนี้ก็ผมก็ผสมเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเกสรแบบนี้ผมก็รูดไปเรื่อยๆนะครับ รูดผสมกับต้นอื่นได้เหมือนกันนะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ อ่า วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ก็ได้ความคืบหน้าว่ายังไงก็ผลสุกนั่นเองนะครับ ผลเขาเริ่มสุกนะครับผมก็ จะเก็บเมล็ดเขานะครับ อ่า ผมจะให้ดูเมล็ด ตัว ดำด่างตัวนี้นะครับ เขาจะมีเมล็ดด้านในนะครับ เวลาเราจะเอาไปเพาะเราก็บีบเอาตัวนี้นะครับ อ่า นี่ไง อันนี้คือเมล็ดนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้คือเมล็ดด้านในผลนะครับ ก็เอาไป บีบเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่ง ผึ่งลมไว้นะครับ เอาไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้นะครับ ถ้าเอาไปตากแดดอาจจะ มันอาจจะเหี่ยวแล้วมันก็ อาจจะออกนานนะครับ เผื่อจะงอกนะครับ แต่ผม ผมใช้เป็นผึ่งลมไว้เฉยๆนะครับ ถ้าเราไม่เอาพวก เปลือกของเขาออกนะครับ ไม่เอาผลออก แยกออกนะครับ ผมกลัวมันติดเชื้อรานะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าเอาเมล็ดแยกออกดีกว่านะครับ แล้วก็เอาไปผึ่งลมไว้ดีกว่านะครับ สักสามวันก็สามารถเพาะได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวที่ผม เพาะไว้แล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวด่างตัวนี้ ด่างแบบนี้นะครับ อาจจะด่างไม่เยอะนะครับ ต้นแม่เขา อ่า ใบแรกๆเขาก็จะด่างแบบนี้นะครับ นี่ ผมเพาะตัวนี้แล้วก็ตัวเขียว ตัวเขียวใบยาวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอยู่ด้านนู้นนะครับ ประมาณสองสัปดาห์เขาก็เริ่มงอกนะครับ อันนี้ประมาณสามสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นถาดที่ ผมเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะครับ อันนี้ ตัว เอ่อ ตัว เอ่อ ดำ ดำด่าง เอ้ย ตัวไม่ใช่ตัวดำด่างสิ ตัวด่างขาว แล้วก็ตัวเขียวนะครับ สามสี่ วันเองนะครับ วันนี้เริ่มงอกแล้วนะครับนี่ นี่ เห็นเขียวๆนี่เขาก็แทงออกมาเลยนะครับ แทงรากออกมาแล้วนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ เริ่มแทงออกมาแล้ว อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ มันมืด เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ เป็นขุยๆนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เชื้อรานะครับ เป็น เป็นรากนะครับ เป็นรากที่แทงออกมานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็เริ่มเห็นชัด อันนี้เป็นตัว เขียวนะครับ แต่มันมี ติดด่างมาด้วยนะครับ นี่ ติดด่างมา นี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็น่าจะมันอยู่ใกล้กับต้น ที่เป็นด่างนะครับ อันนี้เป็น ถาดที่ด่าง ที่เพาะเมล็ดด่างนะครับ ก็ จะมีทั้งเผือก ทั้งเขียว แล้วก็ด่างสวยๆนะครับ อันนี้ อันนี้ประมาณสามสัปดาห์นะครับ สามสัปดาห์นิดๆนะครับ ก็จะมีเขียวบ้าง เผือกบ้าง ด่างสวยๆบ้างนะครับ นี่ เพาะนะครับ วัสดุก็เป็น ด้านล่างผมเอามะพร้าวสับเล็กนะครับ รองไว้ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกด้านบนนะครับ ผมใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวแล้วก็เรียงหรือว่าโรยก็ได้นะครับ โรยเมล็ดเขาให้ให้บางๆกระจายกระจายออกนะครับ แล้วก็เอาขุยกบอีกทีบางๆนะครับ ขุยกบอีกทีนิดนึงนะครับ เวลาเรารดน้ำไม่ให้เขากระเด็นนะครับ เอา เอาฝักบัวเล็กๆนะครับรดน้ำนะครับ ก็อันนี้ก็ ไม่ได้รดทุกวันนะครับ ก็คือสังเกต ขุยมะพร้าวเราเริ่มแห้งนะครับ เราก็รดนะครับ อ่า เขาจะเหมือน รากกล้วยไม้เลยนะครับ ตระกูลนี้ผมสังเกตรากเขาเหมือนคล้ายๆกล้วยไม้เลยนะครับ เป็นรากอากาศคล้ายๆกล้วยไม้นะครับ อาจจะชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ก็ประมาณนี้เอาไปทดลองเพาะกันดูนะครับ สำหรับ ต้นโชคเก้าชั้นไม่ว่าจะเป็นเขียวด่างนะครับ แล้วก็ดำด่างต่างๆนะครับ ก็ที่บ้านใครสุกแล้วนะครับ ก็สามารถแยกเมล็ดเอามาเพาะได้เลยนะครับ อันนี้ก็ อีกสักพักอาจจะได้เริ่มย้ายลงเป็นกระถางใครกระถางมันนะครับ อันนี้มีตัวด่าง ตัวด่างเกือบฮาร์ฟฮาร์ฟเลยนะครับ อันนี้ นี่ นี่ สวยมากครับ ด่างแบบลายหินอ่อนก็มีนะครับนี่ เหมือนต้นแม่เขานะครับ ต้นแม่เขาอาจจะไม่ชัดนะครับ ตอนเด็กๆต้นแม่เขาชัดมากนะครับ ชัดแบบนี้เลยนะครับ ผมลุ้นตัวไอ้ด่างแฉลบนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เมล็ดเขานะครับ กำลังสุกน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การรีวิวโชคเก้าชั้นนะครับ ตอนที่ผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับ มันสุกแล้วเก็บเมล็ดมานะครับ ทำยังไงก็เพาะแบบนี้เลยนะครับ หาถาดหาตะกร้าก็ได้นะครับ หาวัสดุง่ายๆนะครับ ที่ ด้านล่างเขามันระบายน้ำได้นะครับ เป็นรูๆแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ถาดนะครับ สะดวกดีนะครับ ก็เอาไปทำตามได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูต้นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ